สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเพลง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครแบบง่ายๆนะครับ เนื่องจากมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าเขามีปัญหาในการร้องนะครับ ร้องยังไงให้ลงกับจังหวะที่เล่นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนเอาเป็นวิธีการเกาง่ายๆแล้วกันนะครับ วิธีการเกาแบบเดิมนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด C 5 3 4 2 3 4 3 แล้วก็คอร์ด G ก็จะเป็น 6 3 4 2 3 4 3 คราวนี้นะครับแบบใหม่ จะเล่นแค่คอร์ด C ก็จะเล่นแค่ 5 3 4 2 แล้วก็มาคอร์ด G 6 3 4 2ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นไปแล้วก็พร้อมกับเนื้อเพลงช้าๆนะครับ วอนให้ลมช่วยพัด ก็จะเป็นคอร์ด C วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ คำว่าลอยไปก็จะลงคอร์ด G พอดีนะครับ ลอยไป ต่อไปก็จากดินแดนคำว่าดินแดนจะลงคอร์ด C นะครับ จากดินแดนถิ่นเหนือที่ไกลแสนไกล คำว่าไกลก็จะลงคอร์ด C คอร์ด G นะครับ สุดขอบฟ้าคำว่าฟ้าจะลงคอร์ด C นะครับ สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป คำว่าไปจะลงคอร์ด G วอนให้ลมคำว่าลมจะลงคอร์ด C ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง จะเป็นคอร์ด D นะครับคำว่าถึง ก็คือดีดที่สายที่ 4 4 2 3 1 4 2 3 1 4 2 3 1 จะเล่นทั้งหมด 2 รอบนะครับ ต่อไป ฝากดวงใจ จะลงคอร์ด C นะครับคำว่าใจ ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภาคำว่าพาจะลง คอร์ด G นะครับ นภา สุดขอบฟ้าคำว่าฟ้า จะลงคอร์ด C สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึงคำว่าถึงจะลงคอร์ด G นะครับ ได้สบตาคำว่าตาจะลงคอร์ด C ตาแค่เพีย ครั้งหนึ่ง หัวใจคำว่าใจจะลงคอร์ด G หัวใจพี่แทบติดตรึง เพ้อลำพึงลำพันถึงแม่คำว่าเพ้อรำพึง คอร์ด C จะเป็นลงคำว่าพึงนะครับ เพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้องคำว่าน้องจะลงคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ก็ดีดเหมือนเดิม 4 2 3 1 4 2 3 1 ต่อไปก็จะเป็นท่อนฮุกนะครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครคำว่าแก้มก็จะลงคอร์ด C พอดีนะครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร B minor จับแค่สายที่ 5 แล้วก็ 4 ช่อง 2 วิธีดีดก็จะเหมือนกับคอร์ด C นะครับ 5 3 4 2 แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครคำว่าใจจะลงคอร์ด B minor ใจพี่จมแทบพสุธา กลับมาคอร์ด C นะครับ ดวงฤทัย ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา ดุจดวงคำว่าดวงจะลงคอร์ด B minor ดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนคำว่าวอนลงคอร์ด C นะครับ วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนเช่นกัน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร อันนี้ก็ลงคำว่าวอนเหมือนเดิมนะครับคอร์ด C วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึงคำว่าถึงจะลงคอร์ด G นะครับ ไปถึง ไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป คอร์ด G จะลงคำว่าไปนะครับ ไปถึง ก็วนกลับไปเล่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีเล่นที่ง่ายที่สุดแล้ว ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ ใครที่ยังเล่นได้ไม่คล่อง ถ้าเล่นได้แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นแบบเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปแนะนำการเล่นเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครของเขียนไขและวานิชก็มีประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ